ปี 2026 นับเป็นปีที่สำคัญสำหรับกองทัพเรือรัสเซีย เมื่อเรือฟริเกตรุ่นใหม่ในตระกูล Admiral Gorshkov ได้รับการพัฒนาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุค พลังการรบเหนือชั้นและความสามารถรอบด้านในภารกิจทั้งในทะเลลึกและเขตชายฝั่ง เรือรบรุ่นนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งอำนาจทางทะเลของรัสเซียในศตวรรษที่ 21 Admiral Gorshkov Class Frigate หรือที่รู้จักในชื่อ Project 22350 รุ่นปรับปรุงใหม่ของปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบทางอากาศ ป้องกันขีปนาวุธและทำสงครามใต้น้ำครบเครื่องทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ระบบอาวุธหลักที่ติดตั้งบนเรือ คือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Tsircon ที่มีระยะยิงไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค 9 ระบบป้องกันของเรือได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีระบบป้องกันทางอากาศแบบ Polymer Redut ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์ AESA และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางและไกล ทำให้สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันระยะใกล้ PANCM ซึ่งเป็นระบบป้องกันตัวเองขั้นสูงที่ใช้ในเรือรบรุ่นใหม่ๆของรัสเซีย ในส่วนของโครงสร้างและการพรางตัว เรือรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยี Stealth Steel ขั้นสูงลดการตรวจจับจากเรดาร์ข้าศึกได้อย่างมาก ตัวเรือสร้างจากวัสดุผสมคอมโพสิตทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงพร้อมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถสั่งงานอาวุธ ระบบสื่อสารและระบบขับเคลื่อนจากศูนย์ควบคุมกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของเรือใช้เครื่องยนต์แบบแก๊สเทอร์ไบน์รุ่นใหม่ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 30 นอตและมีพิสัยการปฏิบัติการไกลถึง 8,000 ไมล์ทะเลด้วยความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลทำให้ Admiral Gorshkov 2026 สามารถออกลาดตระเวนและควบคุมทะเลในเขตยุทธศาสตร์ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสัปดาห์ บนดาดฟ้าเรือยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์และโรงเก็บที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์รุ่น KA-27PL สำหรับภารกิจปราบเรือดำน้ำและลาดตระเวนทางทะเล ซึ่งช่วยเพิ่มขอบเขตการตรวจจับและทำลายภัยคุกคามใต้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ในปี 2026 รัสเซียมีแผนที่จะสร้างเรือรุ่นนี้เพิ่มเติมอีกหลายลำเพื่อเสริมกำลังในกองเรือ Northern Fleet และ Pacific Fleet ซึ่งจะทำให้รัสเซียสามารถตอบโต้สถานการณ์วิกฤตในภูมิภาคอาร์กติกและเอเชียแปซิฟิกได้อย่างทันท่วงที ความหลากหลายในการปฏิบัติการทางด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การป้องกันทางอากาศการยิงโจมตีพื้นดินและต่อต้านเรือดำน้ำทำให้เรือลำนี้สามารถดำเนินภารกิจได้หลากหลายภายใต้สถานการณ์ที่ซับซ้อน จุดเด่นอีกประการของเรือฟริเกตรุ่นนี้ คือการผสานเทคโนโลยี AI สำหรับการควบคุมระบบเรดาร์การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและการตัดสินใจในการยิงอัตโนมัติในสถานการณ์คับขัน ทำให้ลดภาระการทำงานของลูกเรือ และเพิ่มความเร็วในการตอบโต้ภัยคุกคาม ลูกเรือประจำ Admiral Gorshkov 2026 อยู่ที่ประมาณ 180 นาย และสามารถรองรับการอยู่ประจำการในทะเลได้ถึง 30 วัน โดยไม่ต้องจอดเติมเสบียงเทคโนโลยีสนับสนุนชีวิตบนเรือก็ได้รับการออกแบบให้ทันสมัย สะดวกสบายและปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมทะเลที่โหดร้าย ไม่เพียงแต่เทคโนโลยีและอาวุธที่เหนือชั้น Admiral Gorshkov 2026 ยังถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะองค์การสร้างสมดุลด้านพลังทางทะเลระหว่าง NATO และพันธมิตรฝั่งตะวันออกเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียยังคงเป็นผู้เล่นหลักที่ทรงพลังในเวทีโลก อนาคตของ Admiral Gorshkov Class Frigate อาจยังไม่หยุดอยู่แค่ปี 2026 เท่านั้นเมื่อมีรายงานว่าเวอร์ชันในอนาคตอาจรวมการติดตั้งระบบป้องกันเลเซอร์และโดรนโจมตีทางทะเล เพื่อสร้างเครือข่ายการรบแบบไร้คนควบคุมที่ชาญฉลาดยิ่งกว่าเดิม สำหรับแฟนคลับเทคโนโลยีทางทหารการพัฒนาเรือฟริเกต Admiral Gorshkov 2026 ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สะท้อนถึงการเติบโตและนวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้งของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าอนาคตของสงครามทางทะเลนั้นจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดเรือหรือจำนวนอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่จะอยู่ที่ความฉลาดของระบบและการบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างแท้จริง